สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาถ่ายหนูกินองุ่นนะคะ
กินแตงหนูกินแตงโมครับไม่ใช่องุ่น
อังเป็นองุ่นสำหรับพวกเราแต่แตงโมสำหรับหนู
Okay.
หนูกินชาเย็นกินองุ่น
ดูมัน
มันกินใหญ่เลย หนอลูบหัวมันซิมันจะดิ้นไหม
ให้มันกินผลไม้ นี่นะคะหนูกินผลไม้เนี่ย
ปกติหนูจะกินผลไม้แห้ง
เออแคะเองเลยนะ
หนูมาดูกันต่อว่ามันจะเลิกเทะไหม อีกห้านาทีค่ะ
เอ
เอทู
ทู เอ็น Channel
เอ็น Channel ไม่เลิกกินค่ะ อร่อยไหม ไม่บอก
อร่อยไหม นมเย็นอร่อยไหม
เฮ้ยมันกิน มันกินใหญ่เลย มันกินเป็นรูเลยนะคะทุกคน
ไหน
มันกัดอันนั้นน่ะมันกัดมันกัดจนองุ่นเป็นรู
มันกัดกิน
มันเลิกแล้ว
เอาไม่กินแล้วเหรอ ปะโถเอ้ยจะถ่ายอ่ะ กินหน่อยสิเพื่อน
มันล้างมือ
ไม่กินฉันจะฆ่านาย
มันล้างมือก่อน ให้มันล้างมือก่อนได้ไหม
ล้างมือนานจัง ล้างมือห้านาทีต่อว่ะ ตลก ล้างมือไม่ได้นะคะ มันล้างก็ใช้ มันทำอะไร ลงมาลูบหัวมันเร็ว
มันลูกหัวมันก็ไม่เลียสิ
โอเค เราไปลูบหัวมันกันก่อนค่ะ ไปไปลูบกันแล้ว แล้วมันก็เดินไม่รู้จะไปทางไหน แล้วมันก็กลับเข้าไป ไม่ มันจะกินแตงโม
องุ่น
อ๋อหนูไม่ได้แล้ว
แข่งปังเหรอแข่งปัง แข่งปัง เราแข่งปังเราแข่งปัง
หนูไม่จับ หนูมันไม่จับนะคะ ใครเกิด พอแล้วถอยออกไปหน่อยค่ะ มองไม่เห็นแล้วครับ